บทเพลงอาทิตย์อับแสง เป็นบทเพลงที่แสดงถึงความรัก ความห่วงหาอาลัยของคนรักที่ห่างไกลกัน และเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในนามตัวแทนนักศึกษากศน.อำเภอลอง ขอส่งต่อบทเพลงอันแสนไพเราะ และเปี่ยมไปด้วยพระอัจฉริยภาพทางดนตรีของพระองค์ ให้เป็นที่ประจักษ์แก่ปวงชนชาวไทยสืบไป
สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษากศน.อำเภอลองจังหวัดแพร่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่แปด อาทิตย์อับแสง ขอเชิญรับฟังและรับชมได้เลยค่ะ เคยชม รวมพิรมใจ ด้วยความรักจริงยิ่งใหญ่ ผูกพันหัวใจเรามัน รักเอ่ย เคยอยู่เคียงกัน ร่มเย็นมิเว้นไว้วัน ด้วยความสัมพันธ์ ยืนยง ที่ว่างาม ยามอยู่เคียงคง สุริยาแสงส่อง ปัวชีวิตในโลกดำรงเรื่องใจ รังกัน วันห่างไป ไกล มืดมนมองมัวปานใด ย ยือกเย็นเข็นใจ รันจวน ไกลกัน พาพลันใจ คลวน ร่างกายสุดโทรมทุกส่วน จิตใจร้อนรวนแรงอ่อน รักเอ่ย เลยกับอาวรณ์ ค่ำคืนฝืนใจ ไปนอน ยิ่งดูเหมือนฟอนไฟหล่น ที่วาสา ยามข้างดวงกมลสุริยามองมน ปัว ชีวิตในโลกอับจนเสื่อมเสีย หวัง คอย คอยเฝ้ามองยาว จวบจนที่ว่าเรื่องงาม ส่งความรักยัง คืนคง